ใช้บันไดก็ได้นะ ทึ่มจัง วิวสวยไหมหรอ ก็คงจะสวย ถ้าข้ามีตาดูอะนะ เจ้าสาวซอมบี้มอบของขวัญให้วิกเตอร์ เปิดดูก็เจอกระดูกจำนวนหนึ่ง กระดูกพวกนั้นประกอบตัวขึ้นเป็นหมาโครงกระดูกในทันที เมื่อเห็นสายจูงสีแดงตรงหน้า วิกเตอร์จำได้ว่านี่คือสุนัขของเขา สครับ ไม่คิดว่าจะได้เจอสุนัขของตัวเองอีก วิกเตอร์รู้สึกซาบซึ้งมาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาเลิกคิดจะออกไปจากที่นี่ วิกเตอร์คิดวิธีหลบหนีแบบใหม่ขึ้นมา เขาโกหกว่าก่อนแต่งงานต้องพาเธอไปพบพ่อแม่เสียก่อน เอมิลี่ใสซื่อจึงตกลง พวกเขาไปหาผู้อาวุโสโครงกระดูกใต้ดิน ท่านผู้อาวุโสใช้เวทมนต์ส่งพวกเขาขึ้นไปบนดิน พอขึ้นมาถึงพื้นดินวิกเตอร์ก็หนีทันที ตรงไปยังบ้านของคู่หมั้น เขากำลังจะแต่งงานกับสาวน้อย แต่ภรรยาในยมโลกของเขากลับปีนเข้ามาทางหน้าต่าง เจ้าสาวซอมบี้เปิดผ้าคลุมหน้าสีขาวออก ดึงวิกเตอร์เข้ามาข้างๆ